นิทานเรื่องเจ้าชายน้อยผู้แสวงหาความจริง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายองค์หนึ่งพระนามว่าสิทธัตถะ พระองค์ประสูติในเมืองที่สงบและงดงาม ชื่อว่ากบิลพัสเมืองกบิลพัสมีพระราชาพระนามว่า พระเจ้าสุทโธทนะ และพระราชินีพระนามว่า พระนางสิริมหามายา เมื่อเจ้าชายน้อยประสูติ ดอกไม้ก็ผลิบาน นกน้อยก็บินร้องเพลงไปบนฟ้า เหล่าฤาษีดาบสต่างกล่าวว่า พระองค์จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ หากครองเมืองจะได้เป็นเจ้าจักรพรรดิ และหากพระองค์ออกบวชจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ดังนั้น พระราชาจึงเลี้ยงดูเจ้าชายในวังอย่างดีที่สุด ไม่ให้เห็นความทุกข์ ไม่ให้เห็นคนแก่ คนป่วย หรือคนตายเลย เมื่อวันเวลาผ่านไป เจ้าชายสิทธัตถะทรงเติบโตเป็นหนุ่มรูปงาม ได้อภิเษกกับเจ้าหญิงพระนามว่า ยโสธรา และมีพระโอรสน้อยชื่อว่า พระราหุล แต่แม้พระองค์จะมีทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์ก็ยังรู้สึกว่าอะไรบางอย่างในโลกนี้ไม่แน่นอน แล้ววันหนึ่ง พระองค์เสด็จออกจากวัง และพบกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ชายแก่เดินหลังค่อมมือสั่นๆ เดินงงเงงไปมา คนป่วยนอนซูบผอมคร่ำครวญ มีญาติคอยดูแลใกล้ๆ คนตายนอนแน่นิ่ง ไร้ลมหายใจ ญาติกำลังทำพิธีเผาศพ นักบวชซึ่งนั่งสงบใจเย็นและมีรอยยิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้าชายจึงถามคนขับรถม้าว่า ทำไมคนเราต้องแก่ ต้องเจ็บ และต้องตายด้วย คนขับรถม้าก็ตอบไม่ได้ วันนั้นพระองค์เข้าใจว่า ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ เราต้องหาหนทางดับทุกข์ให้ได้ และคืนนั้นเอง เมื่อทุกคนหลับไหล เจ้าชายแอบลาพระชายาและลูกน้อย ขี่ม้าคู่ใจออกจากวัง สู่วิถีของผู้แสวงหาความจริง พระองค์ศึกษาธรรมะ บำเพ็ญตบะอดอาหาร จนร่างกายซูบผอมเหลือแต่หนังกระดูกหุ้มกระดูก แต่ก็ยังไม่พบคำตอบของชีวิต จนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์รับข้าวทุปายาตจากหญิงใจดีชื่อว่านางสุชาดา แล้วนั่งสมาธิใต้ต้นโพใกล้แม่น้ำเนรัญชลา พระองค์ตั้งจิตว่า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้ง ถ้ายังไม่รู้ความจริง จะไม่ลุกจากที่นี่เด็ดขาด และในคืนวันเพ็ญเดือนหก พระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นธรรมทั้งปวง พบทางดับทุกข์ และมอบธรรมะแห่งความเมตตาให้กับโลกต่อมา คติสอนใจสำหรับเด็กๆ ความสุขแท้ไม่ได้อยู่ที่ของเล่นหรือวังทอง แต่อยู่ที่จิตใจที่รู้จักเมตตา เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และหาความดีในตัวเอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ